ก็ยังไม่มีน้องมีขอจองกันของไม่เอ่ยสองเราตั้งของกันมาเชื่อมสัมพันธ์กันจะดีไหมเอ่ยยกให้อยากเก่งเลยว่าเสยไปเว้ยเราไปก็ถึงสอง โย ต้องต้องละกันโยแปรไปโย ต้องต้องละกันโยแปรไปนักกะนอนผู้เดียวได้บ่มีไผสอนไผสอนไผสอน ว่า เด้อว่า นั่นเด้อละน้อยอยากยังสวนมอนสวนมอนมาเด็ดสวนมอนสวนมอนมาอายกับทาง จากฟ้า จากวังสแล้วที่บังเอ๋ยเจ้าผู้ทัวดอกทางสนน้องอีนั่นพ่อแม่สนน้องอีนั่นพ่อแม่เห็นแก่หน้าน้องแม่ขอเสียแพ้ไว้ใส่
เกี่ยวต้องต่อก่อนว่าลูกหลาน
หวานใจเอ่ยใจเอ่ยมันทางของพี่ แม้ว่ายังไม่มีน้องมีขอจองกันของไม่เอ่ยสองเราตั้งเรื่องกันมาเชื่อมสัมพันธ์กันจะดีไหมเอ่ยยกให้อยากเองเลยว่าเสยไปเว้ยแล้วไปกัน สอง โย ต้องละกันโยแปรไปโย ต้องละกันโยแปรไปนักกะนอนผู้เดียวได้บ่มีไผสอนไผสอนไผสอน ว่า เด้อว่า นั่นเด้ออยากยังสวนมอน สวนมอนมาแต่สวนมอนสวนมอนของอายกับฟ้า จากฟ้า จากวังมาแล้วที่มันเอ๋ยเจ้าผู้ทวดดอกทางสวนน้องอีนั่นพ่อแม่สวนน้องอีนั่นพ่อแม่เห็นแก่หน้าน้องแม่ ว่าเสียแพ้ ไว้ใส่ ขอบคุณค่ะโอ้ยมาล่ำล่ำค่ะน้องนี่เนาะ
บอกอีกหนึ่งว่า มันเอื้อยเสียเสียนเขียวเขียวนี่เมาได้มาหันอีกรอบมาหันนี่
เมาเลย วันกอมูนะคะพี่น้องคะ
ครับ
คือมาก่อนเนาะคืออยู่ข้างหลัง
มันบ่มีแอลกอฮอล์
เป็นว่า
เป็นว่าบ่มีแอลกอฮอล์หรือบ่มีแนวผ้ามวนเป็นว่า
เมาดิบกับว่าได้บ่ค่ะ
วันนี้เอาเอาสมมติว่าเมาดิบเนาะวันนี้เนาะ
เมียนค่ะ
เอานักดนตรีคือคือต้องรอดแค่เนาะ
อ๋อเขาเจ้ามาโทษซื่อๆค่ะ
บ่มาข้อซื่อๆปกติคันวงนี้บ่ได้ซิมจักหน่อยนี่บ่มีอารมณ์เต้นเด้
มันเป็นผ้าแรงตึง เพราะเป็นไอซิมมาละดิสัน
เอาซอยซอยพี่น้องฟังซอย
สวย
ผู้สาวสาวน้อยผู้บ่าวสาวน้อยจากร้อยเอ็ดมาเยี่ยมพี่น้องมุกดาหาร
จากไหน
มันถือมือคีย์บอร์ดเอาไปสังหารแล้วโอ้ยพี่มือคีย์บอร์ดครับ เอาขอเสียงคนโสดมุกดาหารได้เร็ว มาคือโสดหลายแท้
อันนี้เขาเรียกว่าแม่ฮ้างมหาเสน่ห์
แม่ฮักมหาเสน่ห์โอ้ยหาอีหลีบ่คุณแม่เสือสีแดงๆอยู่ทางไหนเนาะค่ะอยู่ในเมืองบ่ โอ้อยู่ในเมือง ยังก่อน โอ้
มันข้างหอย
โอ้เข้าไปสปปลาวอยู่ไสเนาะพี่น้องสปปลาว
โอ้ ขอบคุณหลายๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้สิไปเรียนฟังคุณเด้อ ของร้อนไปน้ำแม่เออ
เดี๋ยวสินั่งเรือไปดอกค่ะ
อ่ะฟังพี่น้องมอนกันต่อกับน้องแอมครับ
ค่ะส่งต่อผลงานเพลงซาๆกระกันนะคะเนาะก่อนก็คือสิเมื่อยแล้วเนาะค่ะแม่ฟังเพลงสบายๆมันม่วนค่ะลบเบอร์ลบใจค่ะ ค่ะ